สวัสดีค่ะ พบกับรัตจังอีกแล้วมื้อนี้รัตจังสิพาไปไสเน้องมื้อนี้ สวัสดีสาวฝน สวัสดีค่ะมื้อนี้รัตจังสิพาขี่จักรยานเนาะเลาะทงไฮ่ทงนา ไปเดี๋ยวใช้รัตจังหรือว่าสาวฝนว่าสิเป็นคนปั่นคนสอน
อ้าวหนูจะปั่นก่อนก็ได้
สาวฝนว่าสาวฝนสิปั่นให้ น้องเป็นสาวฝน
ปั่นไม่ได้
ปั่นออกจากบ้านแล้วไปไป กำลังสิออกจากหมู่บ้านเป็นยังไงฟ้าฝน
เก่งแฮะ หนักจ้ะ ตัวไม่เบาเลยค่ะ
สาวฝนบอกว่านักนักนัก
จริงๆก็คือหนูไม่ลงทุนปั่นขนาดนี้
พูด ฝนลงทุนปั่นจักรยานเลาะทง หอดทงแล้วพี่น้องอุ้ยเข่าล่ม เข่าล่มแห้งพูนทางออกไปนา มาเบิ่งไอ้นะ โอ้ ถามว่าสาวฝนเมื่อยบ่ว่าสัน ถามสาวฝนเมื่อยบ่เมื่อยอยู่ มาหอดทงหน้าแล้ว หน้าไก่บ่ไก่ดอกเนาะ ถ้าเทียบกับหน้าสาวปองบ่ไก่เด้อ
ขี่มอไซค์มา ขี่มอไซค์มาแป๊บเดียว
<laughs> มันบ่ได้บรรยากาศเนาะก็เลยพาขี่จักรยานมาเบิ่งเนาะ
หมดแล้ว
โอ้ยหอบแทนเว้ยเปลี่ยนกันบ่
เดี๋ยวจะถึงแล้วเนี่ยอีกนิดนึง
นะ อีกนิดนึงทางเลี้ยวแล้วผ่าทางแวแล้วไปเลี้ยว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 อู้จักรยานไม่มีลมบ่
หนักกว่า
<laughs>
ไปแล้ว
โอ้ได้บรรยากาศวันนี้ได้สาวสวย ขี่ <laughs> จักรยานเราตรงนะบรรยากาศดีดีเนาะยามนี้เนาะบรรยากาศยามนี้ เข้าหน้าหนาวแล้วเนาะบรรยากาศเย็นเย็นพี่น้อง สงสารก้นปั่น
ลมเย็น
ลมเย็นแห้งอู้ลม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 พัดหมวกคนสวย
ไปสตาร์ไปปิดทัวร์ด้วยพี่น้อง
พาไปปิดทัวร์บ่ เดี๋ยวสิพาไป เบิ่งอีหยังเดี๋ยวรอติดตามเบิ่งเนาะตอนนี้สิพาเบิ่งวิวส่งหน้าแล้วก็พาเบิ่งสาวฝนพาจักรยานแบบสดๆเลย
ปั่นแล้วเจ็บ
ปั่นแล้วเจ็บสาวฝนบอกว่าปั่นแล้วเจ็บแห้งว่าเป็นยัง
หอบด้วยพี่น้องเอ้ย
ตอบบ่ เป็นยังไงมั่ง หอบ จักรยานพญายบุญเด้อพี่น้องเด้อจักรยานพญาย มันบ่มีอันนี้เนาะมันบ่มีเกียร์หรือว่าใดแต่ว่าปั่นได้อยู่เติมลมมาแล้วสาวฝนบอกว่าคนข้างหลังหนักมันเลยหนักเอง
สุดยอดจ้ะ
สุดยอด คุณนะหนทางที่เฮาสิไปกันเด้อพี่น้องมีป่ากล้วย
ทางที่ฝัน ทางกลับบ้านคือเส้นเดียวกัน
ตายจะตายที่แล้ว
นี่นะคะรถถึงแล้วนะจ๊ะ
อันนี้ พามา
ค่ะจ้ะ
ปึง ไอ้พืชเศรษฐกิจบ้านศรีสะเกษเนาะบ้านรัตน์จังอีกเทื่อนึงเนาะ
บ้านเขาทำสวนจ้า
อันนี้จะเป็นปลาคาเนาะปลาคิง คา ปลาคาเด้อพี่น้องพี่ ถ้าได้ขุดแล้วก็ได้เป็นแสนเขาว่าสำหรับคนที่มีที่ทางหลายๆเนาะปลูกหลายๆหลายๆอย่างนะ ได้อีหลีเนาะเงินแสนอยู่ทางบ้านเนาะสำหรับคนที่มีที่ดินทำกินเนาะก็พลิกพื้นแผ่นดินเนาะสร้างได้ทุกอย่างปลูกได้ทุกอย่าง อันนี้ข้างนี้สิเป็นมันสับปะหลัง มันสับปะหลัง มันสับปะหลังนี่สิ ขุดเลยเด้อพี่น้อง เป็นสวนนะเป็นสวนมันสับปะหลังพูด เบิ่งสวนคิง เป็นพืชเศรษฐกิจทงไฮทงหน้าบ้านเฮา ฝั่งนี้สิเป็นปลูกมันเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง พาไปดู ไอ้เข้าเจ้าปิด ถั่วดินเนาะ ถั่วใช่ไหม ถั่วดินเนาะมีราคาคือกันอวบอัดเนาะ มาดูกันว่าศรีสะเกษสิมีหยังแน่เนาะ พี่น้องหอดป้าถั่วดินป้า สวน พูน เถียงเงินแสน ฝนรอกูนำ ปลามัน ปลาขิงปลาคา พร้อมกับ พุ่นไปเป็นสวน ปลาสวน
สวยเนาะ
โอ้ อันนี้เป็นสวนขนาดเด้อพี่น้องโอ้ยเงินแสนอยู่ในนี่เด้อ เป็นสวนผักคะน้า
จะเสียอะไรเปิด
<laughs>
งามเพราะอะไร
พูนสวนคะน้าเบิดทั้งสวนเด้อผมสุดลูกหูลูกตาเลย สวนผักคะน้าพี่น้อง เงินแสนเงินล้านอยู่ในแผ่นดินเด้อพี่น้อง อันนี้สิเป็น ปลูก เห็นยังฝน
เห็นบอกทุกคน
ก็จะมานั่งปิด บักลิสง ปันเจริญเฮยบ่ ใส่
ปุ๋ยโคน ตักทำไมน้อยๆเอาเยอะๆ
<laughs> ปางได้เยอะบอ
สามถังเลยจ้า
สามถัง <laughs> เจ้าของสวนมาปิดเองบ่ <laughs> เฮ้
รับจ้างรับจ้างจ้า
รับจ้าง บ่ปลูกเองเนาะ
ปลูกมันไง
เมียน
อยู่นู่นปลูกไม่ได้มันจะสูง เออกัดไอ้ มารัวกระนองเส้นแต่นะ
ปิดเป็นกิโลเลยพี่น้องกิโลละ5 บาท เป็นพืชเศรษฐกิจ ทั้งนี้ ใจเอคนสวยมาอยู่สวนนี้อีกแล้ว
มาเด้อมาเก็บมาทัวด้วยจ้า
บ่มีเงินใส่ คนขยันประจำปี มีห่มเด้อพี่น้องมันหอน
ถั่วดินด้วยต้ม เนื้อจะน้อยใหญ่ๆ
ใส่
มันแก่จัด
นี่จ้ะ มันรวยแบบใหญ่มาเริ่มเทิมเลย
นี่น้อยแบบใหญ่ด้วยจ้า
ไหนอูไหน อู
ใหญ่
ผู้ใดอยากกินฝากตังหน้าเด้อสิซื้อไปให้กิน
มาเด้อแล้วมื้อนี้ละเด้อใครอยากได้เออ
มันสุดท้ายแล้วบ่
ก็มันเหลือแค่นี้ก็จะทำ รอกันที
มันก็เอาไปสักถุงหนึ่งสงอนหมดท้องพลอย
เด้อ
ขนาดกัดที่ไหนก็แบบสีเลย
ไม่เขาจะกลับกรุงเทพไง
ต้องไงนะ